น่ะคุ้นเคยตัวแพลเองด้วยคุ้นเคยว่าพี่โอ๊ตเป็นแบบนักร้องพิธีกรเนาะแต่แบบโอเคเราก็รู้ว่าพี่โอ๊ตเป็นแบบ
ครับผม
CEO โคตร
ครับ
cool อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยในเรื่องของการทำงานมันต่างกันไหมคะ
โอ้คือเวลาผมเป็นคนทำงานผมจะเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับการทำงานแล้วก็ ถ้าน้องๆในออฟฟิศก็จะรู้ดีว่าเราเป็นคนเวลาสนุกก็สนุกเต็มที่แต่เวลาเราทำงานเราก็จะเป็นคนที่เนียบมากเลยครับแล้วก็จะไม่ค่อยปล่อย detail เล็กๆให้มันหลุดลอดผ่านไปเพราะเรารู้สึกว่างานที่ออกจากเราต้องดีที่สุด ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วแต่ละส่วนของออฟฟิศต่างๆเราก็ต้องดูเองทุก
ครับ
detail
โอ้ผม ดูยันห้องน้ำหญิงนะฮะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูตอนที่เขาใช้นะฮะคือตอนเขาไปตรงก่อนคือเข้าไปดูคือเข้าไปแล้วก็
หมายถึงว่า decoration ตอนนั้น ค่ะ
พยายามช่วยดีไซน์ด้วยว่าจริงๆแล้วห้องน้ำหญิงควรจะเหมาะกับผู้หญิงจริงๆไม่ว่าจะเป็นพวกสีกระเบื้องหรือแม้กระทั่งพวก detail เล็กๆน้อยๆพวกที่แกนเสียบทิชชู่ต้องมีที่วางโทรศัพท์ กระจกต้องมีไฟที่มันมีทั้งไฟเหลืองไฟขาวแล้วก็ไฟสีผสมให้บางทีเดี๋ยวพนักงานออกมาแล้วหน้าเราลอยอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงกันว่าเราจะเป็นห่วงโอ้โหไปเสียเงินซื้อเครื่องสำอางแพงๆมาแต่งหน้าออกมายังไม่ทันลอยกระทงเลยหน้าลอยออกมาแล้วมันจะหาว่าเราจะเป็นเจ้านายที่ใจร้ายเกินไปผมจะเป็นคนค่อนข้างจะ รายละเอียดเล็กน้อยมากๆเลย
Detail นี่ insightful มากเลยอะคือแบบว่าไฟขาวเอาไว้แต่งหน้าก็จริงแต่ไฟที่ถ่ายสวยมันต้องแบบไฟเหลืองไฟส้มแต่ไฟเหลืองไฟส้มเอาไว้แต่งมันไม่ได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ มันไม่ได้
มันหลอก
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีให้สองแบบประมาณนั้น
มีแบบสามแบบเลยครับก็คือมีนีออนธรรมดาแล้วก็มีสี เหลืองใช่ไหมครับแล้วก็มีสีที่เป็นแบบนีออนและเหลืองผสมกันด้วย
ค่ะ โอ้ผู้บริหารท่านนี้เขาใส่ใจมากนะคะงั้นขอถามถึงห้องทำงานหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
ห้องทำงานเนี่ยการสไตล์ไหนที่เป็นพี่โอแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบเหมือนเราคิดงานออกหรือเราชอบสไตล์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันทั้งออฟฟิศเลยครับคือผมพยายามเอา สีมาเล่นกับชั้นต่างๆว่าแต่ละชั้นเนี่ยควรจะต้องเป็นสีอะไรบ้างแล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งงาน art ที่เราเอามาแขวนแล้วก็พวก art toy ต่างๆที่เรามาตกแต่งในออฟฟิศแล้วก็ ห้องทำงานผมเองอ่ะของเล่นเยอะรวมไปถึงต้องมีที่ที่เราสามารถนอนได้ nap ได้เพราะว่าผมทำงานทั้งวันบางทีผมจะมีโอกาสจะ power nap ได้สัก20 นาทีเราต้องสามารถเข้ามาแล้วพักผ่อนได้เลยแล้วตื่นมาก็ทำงานต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันต้องเป็นห้องที่ตอบโจทย์ประมาณนึง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เหมือนที่ผู้บริหารน้องๆพูดเมื่อกี้เลยว่าสมมติคิดถึงห้องทำงานมันไม่ใช่แค่โต๊ะเก้าอี้แต่มันคือสิ่งแวดล้อมโดยรวมในนั้นทั้งหมด
ฮะ คือเราเป็นผู้บริหารสมัยใหม่นะฮะเราจะเปิดประตูเข้าไปแล้วมีรูปปั้นม้าวางอยู่นะฮะหรือว่าข้างหลังเป็นรูปม้านะฮะ9ตัว8ตัววิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เรานะครับหรือจะมีเรือสำเภาอันใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนะครับบ่งบอกความหรือว่าโต๊ะเป็นสีไม้นะครับเนื้อไม้แดงเลยมันก็จะไม่ใช่เราเราก็จะเป็นคนที่สนุกกับการที่แต่งห้องผมก็
ค่ะ
ลบภาพผู้บริหารแบบนั้นออกไปเลยเพราะว่าเราเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่แล้วเนาะแล้วก็ผมก็จะพยายามเอาพวก งานอาร์ตต่างๆมาแขวนเพราะรู้สึกว่าบางทีเรามองไปแล้วเราเห็น ศิลปะเห็นอะไรเงี้ยเราจะคิด งานแล้วก็มีไอเดียมากขึ้นตลอดเวลาครับ
ก็คือเราเปลี่ยนเรือสำเภากับเปลี่ยนม้าเหล่านั้น ให้กลายเป็น art toy
เป็นตุ๊กตาโจ๊กเกอร์บ้างนะครับ เป็นรูปต่างๆที่เอามาวาง ซึ่งคนอื่นเข้ามาก็จะแบบเห็นม้าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่านับถือนะของผมเปิดเข้ามาก็เป็นแบบโจ๊กเกอร์ยืนเอามือขยำอยู่อย่างนี้ก็มีความรู้สึกว่าโอเค แต่ว่ามันสนุกกับการที่เราได้เห็นของต่างๆ
ค่ะ
ที่มันอยู่ในออฟฟิศแล้วก็ ไฟ lighting ต่างๆ ผมก็ค่อยๆวางมันทั้งหมดเลยกว่าจะได้โทนที่เราชอบเลยครับ อยากให้ห้องทำงานมันดูอุ่นๆ นวลๆหน่อย lighting ก็สำคัญครับ
โหสำคัญนี่ให้นี่ดูทุกจุดเลย
สำคัญมากผมให้
ค่ะ
interior มาแล้วก็คุยกันเรื่อง lighting ว่าผมจะวาง lighting ยังไง ไฟดวงไหนควรจะลงที่โต๊ะทำงาน ไฟดวงไหนควรจะวางที่ art toy แล้วก็ทำรางแม่เหล็ก แยกต่างหากเพื่อจะเอาตัวไฟที่ adjust ได้ครับมาวางแล้วก็ส่องรูปต่างๆ ที่เราชอบเพราะเผื่อวันหนึงเราเปลี่ยนรูปหรือว่าเรา
ว้าว
rotate รูปต่างๆ มันจะได้สามารถแบบ adjust ได้เลยครับ
ค่ะ ทีนี้คำว่า work life balance การจัดห้องแบบ work life balance ของเราคืออะไร อยากรู้ค่ะคำนี้
ชีวิตผมทุกวันนี้มัน work life balance จริงๆนะครับวันอย่างวันนี้ก็ 3 งานนะครับกว่าจะเสร็จวันนี้ก็น่าจะประมาณสัก3-4
ค่ะ
ทุ่ม ฉะนั้นผมรู้สึกว่าในทุกๆท่วงท่าที่เราเดินอยู่ในออฟฟิศผมต้องทำงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางโครงสร้างระบบอินเทอร์เน็ตในออฟฟิศที่จะต้อง สัญญาณถึงกันทุกที่ แล้วก็รวมไปถึงการสั่งงานลูกน้องที่เราสามารถเดินลงไปแล้วเราสั่งงานได้เลย หรือ เมื่อไหร่ที่ผมมีอีเวนต์ออกมาข้างนอกอ่ะผมสามารถลงลิฟต์มาแล้วออกจากออฟฟิศโดยที่ ผมไม่ต้องกังวลที่ออฟฟิศอีกแล้ว ผมสามารถเอาตัวเองออกไปทำงานข้างนอกได้เลย
คือพ้นเลยอ่ะ เปลี่ยน feel เลย
เปลี่ยน feel เลยทันทีเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าทุกที่ที่เราอยู่หรือแม้กระทั่งในรถเอง ผมก็ต้องมีตัว Apple เอาไว้หนึ่งตัว Apple TV เอาไว้เพื่อจะคอย stream ตัว รายการต่างๆที่เราต้องตรวจ หรือประชุมอย่างตอนที่ผมมาเนี่ยออกจากออฟฟิศมาถึงเนี่ยผมก็ประชุมมาตลอดทางเลยก็ เราก็แบบ share screen ขึ้นไปแล้วก็ประชุมในรถเลย
เพราะฉะนั้นจริงๆคำว่า work life balance มันคือแบบ เราก็พยายามจะให้ไอความ right balance เนี่ยมันลงตัวที่สุดแหละ
ถูกต้องครับ คือในวันหนึ่งที่คุณเป็น CEO แล้วเนี่ย คุณลืมเรื่องความ balance ไปเลยครับ ลืมไปเลยฮะ มันไม่มีอยู่จริง มันคือเราพยายามพูดให้ชีวิตเรามัน work life balance จริงๆ แต่ว่าถึงเวลาที่เราทำงานจริง ๆ แล้วอะเนาะ
ค่ะ
ผมไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ฟังก์ชันของ CEO อย่างเดียว ผมยังมีการเป็นนักแสดงที่ผมต้องออกไป
โน่นนั่นนี่
ผมต้องมีคอนเสิร์ตที่ผมต้องเล่น ผมมันต้องมีรายการที่ผมต้องออกไปถ่ายในฐานะที่เป็นแบบ performer จริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งพอมันหลายอย่างองค์ประกอบแล้วกัน ก็ทำให้ชีวิตเรามันก็ไม่มี balance จริงๆ มันก็ทำงานอย่างเดียวแต่ขอให้เราทำงานแล้วเรามีความสุข
ค่ะ
กับออฟฟิศที่เราอยู่ คือห้องทำงานของผมอะเข้าไปแล้วต้องรู้สึกว่าอยากอยู่ที่นี่จัง ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็นั่งแล้วก็มอง ม้าวิ่งอยู่แล้วก็ เรา หรือเราจะเป็นม้าดีวะโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ย
แค่ว่าพี่โออาจจะมีอะไรฝังใจบางอย่างกับม้าแบบว่า
โต๊ะทำงานแม่ผมพ่อผมจะเป็นแบบนั้น
เป็น อ๋อโอเค
พอเราเห็นบ่อยๆเรารู้สึกว่า
นี่ไง
มันฝังใจว่าเราไม่อยากเป็นแบบนี้เราอยากให้มันสนุก
เนี่ยในแง่ psychology เราจะแบบไม่เอาสิ่งที่เราเห็นมาแต่เด็ก
ไม่แล้วผมเคยไปอยู่บริษัทอื่นด้วย ก่อนที่ผมจะเป็นศิลปินเต็มตัว แล้วก็ เราอยู่ในบริษัทที่มีความครีเอทีฟสูง แต่ว่าด้วยสภาวะแวดล้อมการทำงานมันไม่ได้เอื้อให้กับครีเอทีฟจริง
เอื้อ
ๆ ฉะนั้นผมรู้สึกว่าผมอยากทำออฟฟิศของเราในฐานะที่เราทำ content creator ให้มีความครีเอทีฟอยู่ในทุก อณูของออฟฟิศที่มันเกิดขึ้นมันจะได้สนุก
โอเค งั้นทุกอณูแบบเนี้ยนอกจากเขาเรียกอะไรนอกจากห้องทำงานทั้งหมดของออฟฟิศ
ครับ
NocNoc Business มันช่วยอะไรเรายังไงได้บ้างเพราะว่ามันใหญ่มันมีหลายห้องมีหลายชิ้นหลายภาคส่วนนะคะ
ครับ อย่างแรกเลยคือต้องช่วยเรื่องดีไซน์ก่อน เพราะว่า 5 ชั้นเนี่ยพื้นที่ใช้สอยประมาณ 1,000 ตารางเมตรเนี่ย โอ๊ตปราโมทย์คนเดียวทำเนี่ยผมจะต้องลาออกจาก CEO โคตรคูลแล้วก็มาอยู่ NocNoc จริงๆใช่ฮะมาทำงานตรงนี้จริงๆคือมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นไม่ได้
มาดีไซน์
ฉะนั้นต้องมีผู้ช่วยในการที่เราจะสามารถ ดีไซน์ของต่างๆ หรือว่าดีไซน์ โซนต่างๆ ว่าโซนไหนเหมาะกับการใช้ฟังก์ชันแบบไหน เพราะว่าผมมองว่าในออฟฟิศสมัยใหม่ มันต้อง functional เนาะมันต้องแบบ เดี๋ยวนี้มันไม่มีผมว่าน้อยมากแล้วอะที่น้องๆจะนั่งทำงานแล้วอยู่โต๊ะนั้นตลอดไป รวมไปถึงแต่ละ unit ก็ทำงานไม่เหมือนกัน AE บริษัทผมอย่างเงี้ยต้องเข้าออกบ่อย ฉะนั้นที่นั่งมันก็จะต้องมีความเป็น hot seat ที่สามารถว่ามานั่งปุ๊บเสียบต่างๆปุ๊บทำงานได้เลย แล้วเมื่อไหร่ที่จะออกไปทำงานหรือเจอลูกค้า
ตูได้เลย
ต้องปิดคอมปุ๊บปุ๊บแล้วออกได้เลยทุกอย่างก็สะดวกสบาย ฉะนั้นผมมองว่าน้องๆเองเข้ามาช่วยสิ่งนี้ได้เยอะ เพราะว่าเราบอกโจทย์ไปพอเราบอกโจทย์ไปแล้วเขาช่วยตีความโจทย์ของเราออกมาเป็นออฟฟิศอะที่มันมีความรุ่นใหม่อะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าเราเองก็ไม่เหนื่อยมากด้วย เราก็มาค่อยมาตบไอเดียสุดท้ายทีเดียวว่าให้ออกมาไงสมบูรณ์ที่สุดในความเป็นเรา
ค่ะก็คือ one stop
ครูก็เริ่มโดดลงมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่ จากปกติเราจะทำแต่เสื้อเนาะเสื้อทำผ้าทำอะไรที่เป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบแฟชั่นหน่อย แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มมาทำอะไรที่มันเป็นของแต่งบ้าน เป็นแบบ decoration ต่างๆรวมไปถึง art toy ของโอ๊ตปราโมทย์ด้วย
แล้ววันหนึ่งราคามันจะขึ้น
เมื่อผมตายครับขึ้นแน่ๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งภาวนาให้ตายกันนะครับ
ไม่
ส่วนใหญ่ศิลปินนะครับ ตายแล้วของก็ขึ้นหมดแล้วฮะ
ไม่เขาเรียกว่าคนซื้อหมดแล้วเราเปลี่ยนคอลเลกชัน
อ๋อขอบคุณมากครับ
ประมาณนั้นดีกว่าเนาะพี่โอนเนาะโอเค
ขอบคุณนะ ครับครับผม
อ่ะสุดท้ายให้ฝากนิดนึงดีกว่าว่าโปรเจกต์ที่จะร่วมกับน้องๆมีอะไรไงบ้างหรือว่าผลงานตอนนี้ติดตามได้ที่ช่องทางไหน
ครับ เอาโปรเจกต์แรกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับน้องๆก่อนเลยนะครับ ก็คือ ออฟฟิศใหม่โคตรคูล
น่า
รอติดตามเลยครับ เราจะลากกันยาวๆเลย เพราะว่าการทำออฟฟิศ ที่หนึ่งมันใช้เวลาเนาะ มันอาจจะเป็นหลักเดือน หรืออาจจะเป็นครึ่งปีก็ได้
ค่ะ
ฉะนั้นก็รอติดตามกันเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ run ตลอดให้ดูแน่นอนครับ รวมไปถึงสินค้าต่างๆ ที่เราทำกับน้องๆซึ่งสามารถช้อปปิ้งได้แล้วที่น็อกๆตอนนี้เป็นสินค้าโคตรคูลไปวาง แล้วก็เป็นเราขายเฉพาะที่น็อกๆเท่านั้นด้วยนะครับ ก็คือมีผ้าห่มมีแก้วมีที่รองแก้วมีพรม
น่ารักมาก
แล้วก็มีที่ใส่ทิชชู่รวมไปถึง art toy น่ารักน่ารัก แล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะจบแค่ phase เดียว phase ต่างๆ หรือต่อไปอาจจะมีสินค้าใหม่ๆ อีกที่เป็น Home and Living by โคตรคูลเข้ามาวางขายที่น้องๆก็ต้องรอติดตามกัน
น่า
หรืออาจจะมีรายการอื่นๆ ที่ไม่ใช่โคตรคูลอาจจะเป็นรายการ camping ไหมหรืออาจจะเป็นรายการจีบหนูหน่อยรวมไปถึงรายการอื่นๆ ที่เรากำลังจะทำใหม่ในตอนนี้อาจจะมีสินค้าบางอย่างที่เป็นmerchandise หรือเป็นอะไรที่เรามาวางขายที่น้องๆก็รอติดตามกันแน่นอน
ก็คือรายการที่มีอยู่แต่ว่าเป็นการ partner กับทางน็อกๆมากขึ้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวรอดู ซึ่งนี่ก็คือเป็นการขายตรงอยู่
ขายไม่ได้ขายตรงครับ ซื้อเถอะครับพี่ของมันน่ารัก มันไม่ได้ไปหาง่ายๆยิ่งตุ๊กตาเนี่ยผมตายราคาขึ้นแน่ๆแต่ยังอยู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 ่ทำอีกนานยังอยู่ทำอีกนานนะครับ
ไม่ตายอย่าเพิ่ง อย่า
แต่รับรองสนุกแน่นอนโปรเจกต์ต่างๆนะครับโคตรคูล X กับน้องๆรับรองยาวๆครับผม
นะ โอเค ค่ะ โอเคติดตามได้นะคะกับพี่โอ๊ตโคตรคูลแล้วก็น้องๆขอเสียงปรบมือให้
ครับ